สวัสดีค่ะ วันนี้คุณยายพา ออกมาทุ่งนาค่ะ มาทำบุญค่ะ มื้อนี้เนาะคุณยายสิเว้าให้ฟัง เป็นมื้อ เป็นมื้อวันอังคาร เป็นมื้อวันอังคารค่ะ เป็นมื้อแข็งเนาะเพิ่นสิพาออกแตกบ้านแตกเมืองเด้อค่ะ นี่ <laughs> บ้านคุณยายความเชื่อส่วนบุคคลเด้อค่ะเด้อ แตกบ้านแตกเมืองออกมาทำบุญ เนี่ย อยู่ทุ่งนา คือทุกคนต้องออกจากบ้าน ออกจากบ้านมาค่ะ ออกจากบ้าน ออกจากหมู่บ้าน แล้วก็ออกมาอยู่ทุ่งนาแล้วก็สิมีคนเฒ่า คนเฒ่าคนแก่ออกมา มาเอิ้นเอาค่ะพอ พอเสร็จพิธีออกมาแบบเป็นพอเป็นเออ หนังเพิ่นว่า <coughs> พอเป็นพิธีค่ะพอเป็นพิธี ทำพิธีนั่นแหละ แตกบ้าน คุณยายก็สิไปทำบุญนำเพิ่นคือกัน ไปทำบุญเพิ่นสินิมนต์พระออกมาสันข้าวผู้เฒ่าผู้แก่เนาะมันอยู่ศาลา จะประมาณนี้ นี่ อยู่ทุกโซนเนาะค่ะเนาะอยู่ทุกโซนเลย ทุกโซนก็จะมีคนมา ไป ไปทำบุญกัน คุณยายก็สิพาไปทำบุญเนาะค่ะเนาะ นี่ก็สิออกมาหลาย บางส่วนเพิ่นก็สิไปทางอื่น เฮาสิออกมาทำบุญก็ได้ออกไปไปไสก็ได้สถานที่ใดก็ได้เนาะค่ะเนาะ อ่ะคุณยายก็สิพาเลาะเบิ่ง เพิ่นอัน เพิ่นสันเพลหรอบ่ โอ้สิไปไปถวายทำบุญนำเพิ่น ค่ะค่ะ คุณค่ะคุณยายก็สิพาไปทางคุณค่ะคุณ ทางศาลาเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณยายจะ เข้าไปก่อนค่ะบ่ได้นัดจ้ะบ่ได้นัดอืมนั่นพระเพิ่นร่วมเพิ่นพระเพิ่นร่วมนี่ นี่เห็นบ่ค่ะเนาะ พวกเฮาก็ออกมา ออกมาทำบุญทำบุญค่ะแตกบ้านเนาะ บ่โอ้ไปยโสนั่นหลานน้อยนอนอยู่ในอู่น่ะ <laughs> ไปคุณยายก็สิเข้าไปฟังเทศน์ค่ะ คุณยายก็สิเข้าไปทำบุญเนาะค่ะเนาะ ไปค่ะ
ลูกหลานเบิดทุกผู้ทุกคนพี่น้อง
อืม
มาในนี่เนาะบ้านคำเก้าเฮาก็มีบรรณซึมบ่นี่
อืม จ้าบรรณซึมค่ะบรรณซึม
เออมีบรรณซึมยาไม่บรรณซึม
ค่ะมาทำห่วมทำบุญนำ
มาห่วมน้ำบ่ซั่น
อืม
ก็เปิดโคกอีโดยกับมัน
บาดนี้ ความเป็นมาตั้งแต่
อืม
เออ
ก่อนน่ะเนาะ
จ้า
จำได้แต่เป็นเด็กน้อยคักๆนั่น
หมู่สิบห้า
การร่วมตัวของของบ้านเฮานี่
อืม
สิบ่พร้อมแบบนี้ สิบ่มีการ เลี้ยงพระเพี้ยนจังซี่ แต่ก่อนมีสองกลุ่มดิ กลุ่มกลุ่มหนึ่งน่ะไปทางตะวันตกบ้านพุ่น
นั่นเห็นบ่
เออกลุ่มหนึ่งไปทางตะวันตกบ้านพุ่น
ดีคัก เนาะก็เป็นความเชื่อเนาะ
กลุ่มนั้น แม่นมาล่างพญาจันทองว่าเป็นผู้นำเอื้อนตอนนั้น
อืมมี มีกับข้าว
บาดนี้กลุ่มนี้แม่นปูสีกลุ่มทางตะวันออกบ้านนี่ปูสี พุ่นไปทางเหนือบ้านก็มีนี่ตะกี้
เออมันแตกไปสมองเลย
เออไปทางเหนือบ้านก็มี
อืม
บ้านคำเก้า
อืม
อืมแตกบ้านแตกเมืองเพิ่นเอิ้นเนาะ
น้อยก็ แตกออกไป อันพุทธละ
นี่
ทางอัน
ตั้งใต้ใต้บ้านก็เจ้า
ใกล้บ้านหนองฉิมเก่า
นั่นเห็นไหมตาเว้าให้ฟัง
คำเก้าน้อยนี่ บ้านนี้
ตาเพิ่นเว้าให้ฟัง
การ การเฮ็ดของ
อืม
ของอันบ้านคำเก้าเฮานี่เนาะ เฮ็ดมาเฮ็ดมา
อืม
แตก
เงาอยู่บ้านนาซึมเอาเงาเอาเงามาอยู่บ่
แตกทุกปีนั่นละในในรอบในรอบที่อัน
ฮะ
เอาเงามาอยู่บ่
มีวันอังคาร
โอ้อาเหงาเพิ่นก็อยู่บ้านน่ะค่ะ
ขึ้นคำหนึ่ง แตกทุกปี บ่เคยเว้นจักเที่ย
แก่แล้วบ่
จ้ะโอ้ยแก่แล้วค่ะแก่คักอีหลีเราน่ะ
เออกันขึ้นขึ้นหนึ่งคำเดือนห้านี่ ตรงกับวันอังคารพร้อม
ตรงกับวันอังคารพร้อม
เออถือว่า
ตรงกับวัน
แม่ก็อยู่บ้านนา
เป็น
อังคาร
สูมันก็ใกล้บ้านนาซึมเนาะมันก็
บ่บ่
จ้ะ
บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหนังครับบ่เป็นหนัง
ภายในเจ็ดมื้อนี่คือวันอังคารนี่
มัน
ถือว่าเป็นวันแข็ง
นั่น
เออเดือนห้า
เออวันแข็ง
ถือว่าเป็นวันแข็ง พี่น้องบ้านเมืองสิบ่อยู่เย็นเป็นสุขเพิ่นว่า
อืม อืม
บาดนี้ผู้ลางคนก็เถียงอยู่ว่า คันบ่ไปมันเป็นหยัง
อืม
บ่เป็นหนังครับ
ก็บ่เป็นหยังคันผู้บ่เชื่อเนาะ
นั่นก็ความเชื่อความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะเนาะ
แต่ว่าเฮานี่บ่ประมาท
จ้ะแม่นแม่น
เฮาบ่เชื่อ
บ่ประมาทใน
แม่น
กับบ่ลบหลู่
ชีวิต
แม่นแม่น
เพิ่นที่ว่าศาสนาพุทธนี่ถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
อืม แม่นค่ะ
เป็นไงก็จริงอยู่แต่ว่าการนับถือผีนี่ก็ยังมีแน่อยู่ดิ
มี
นี่แหละเนาะหลาย
อืมมี
ออกจากบ้านคำ
พร้อม
ตัว
เก่าไปแล้วนี่ผีสาง
อืม
หลายพร้อม
นางไม้อันเช่นว่า
อืม
อ่า ผีฟ้าผีแขนแม่นบ่ทางบ้านอัน ตำบลโพนงามนี่เจ้าลองไปมึงดูกันก่อนที่เข้าบ้านเขาเจ้านี่เขาเจ้าต้องจุดธูปเทียนซะก่อน
นั่น
เขาเจ้าจังให้เขาไปซ่านบ้านเฮือน
ก็แม่น
เฮือนซ่านบ้านซองยืนอยู่หันละซะก่อนน่ะนะ อันนี้บ้านคำเก้าบ่มีในจุดนั้น บาดนี้แต่ว่าการนับถือในแบบนี้นั่น
อืม
ปรากฏว่าหลายชั่วคนมาแล้ว ลูกหลานผู้เกิดใหม่ในรุ่นเด้อ ให้ฟังไว้ว่าการที่ พวกพ่อใหญ่หรือแม่ใหญ่ก็ได้ พาลูกพาหลานเฮ็ดปฏิบัติมานี่ หลายๆสืบทอด ชั่วอายุคนมานี่ ปรากฏว่า ก็คือ คำตายมันก็มีอยู่ดอกแต่ว่าความอยู่เย็นเป็นสุข มันก็มีอยู่หลายอยู่ เออ ก็เลยเอาดีเป็นสร้าง
โอ้ยมันหลายเหรอเด็กทิพเขา
เอาดีเป็นสร้างว่า
บ่เป็นหยังไม่บ่เป็นหยัง
วันโลกาวินาศ
เอาไปรถครับ
เปลี่ยนจากวันโลกาวินาศให้เป็น วัน อยู่ดีมีสุขวันอยู่ดีมีแห้ง
ค่ะ
วันมีความสุขวันมีอายุยืน
จ้ะ
เออจากนี้ไปบ่าย บ่ายโมงบ่ายสองนี่ก็สิ พาลูกพาหลานเข้าบ้านเข้าเมือง ใน ในระเบียบการมันก็ ก็คือคือทำความดี คือทำความดีให้พี่ให้น้องเฮา ได้เห็นได้ปรากฏ เพราะฉะนั้นแล้วลูกหลานผู้เกิดใหม่ใหญ่รุ่น ต้อง สืบทอด ห้อยตาว่าห้อยปู
อืม
ให้ได้ เออให้ได้เพราะเพราะหยังเพราะว่า เฮาทำความดีมาแล้วเฮาก็ต้องทำต่อ เออบาดนี้ เฮ็ดซ้ำนี่แล้วอยู่บ่ เฮ็ดซ้ำนี่แล้วอยู่บ่ ก็สิแล้วอยู่แต่สิบ่แล้ว เพราะว่า สิได้ไปเว้า มาเหสักรักบ้านมาเหสักรักเมืองเด้
นั่น แม่นแม่นแม่น
เออศาลากลางบ้านเฮานั่นละ
แม่น นั่นน่ะ
ไปครอบไปเรา
ค่ะ
มื้อนี้ ให้ปกปักรักษาพี่น้องบ้านเมืองให้อยู่เย็นเป็นสุข
นั่น แม่น
บ่ให้มี โพยภัยพยาธิมาบังเบียด
อืม
คือจังอ่ามีโรค อ่าโรคโควิดจังสี่เนาะ
แม่น
ก็ให้ อ่ามาเหสักรักบ้านมาเหสักรักเมืองปกป้องคุ้มครอง ลูกหลานบ้านเมืองให้อยู่เย็นเป็นสุข ทุกชีวิตบ่ว่างัวควายปลายเขา แม้แต่มดแมงหมาแมวหรืออหยังต่างๆให้อยู่เย็นเป็นสุขให้มีความสุขความเจริญ สืบ พระพุทธศาสนา ควบคู่เทียบเคียงกันไป เออในมือนี้แล้ว กับผมพ่อยี่ตีหรือพ่อบุญมากอ่างแก้ว
อ๋อ
ผ้าพี่ผ้าน้องมามือนี้ ก็เพื่อความอยู่เย็นเป็นสุข เออได้นิมนต์พระสงฆ์องค์เจ้า ออกมารับ พระเพ่นหรือ
อ่ะคุณยายก็
หรือเลี้ยงพระเพ่น
คุณยายก็กล่องทรายเนาะค่ะเนาะเอาไปนี่เนาะ
อยู่ศาลากลางน้ำ ศาลากระมงบ้านคำเก้า
จ้ะจ้ะ อืม
หมู่สี่ ตำบลห้วยแก้งอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรมื้อนี้
เอาภาพภาพ อืม
ให้มีความสุขความเจริญ
ฟังเด้อค่ะ
มีอายุมั่นขวัญยืน เออได้ปกป้องบ้าน
อืม
ปกบ้านให้เป็นเมืองเป็นบ้านเป็นช่องต่อไป
สาธุ
ในวาระ ปีนี้ขอให้พี่น้อง พระสงฆ์องค์เจ้า จงมีแต่ความสุขความเจริญ
อืม
ต่อสู่
อืม
โรคภัยไข้เจ็บอายุมั่นขวัญยืน ตลอดห้าพันพระวัสาก็ขาเถิน
สาธุ
เอาโดนปานนั่นล่ะ
สาธุ เอาปานนั่นล่ะจังคักค่ะจังคัก
เออ
แมนแมนค่ะ
นี
นี่แหละค่ะคือ
่ มันคักแม่นว่าน่า
การ วิธีการแตกบ้านแตกเมืองเนาะค่ะเนาะคือคือคุณพ่อเพิ่นเพิ่นเว้าไปเนาะ
เออ เออนี่แหละมันคัก
คือ วันแข็งเนาะวันอังคาร วันอังคารเดือนเมษาเพิ่นพาเพิ่นพาทำค่ะเพิ่นพาทำ แตกบ้านแตกเมืองออกมาเพื่อความเชื่อ ความเชื่อของหมู่เฮาส่วนบุคคลค่ะ เนาะค่ะเนาะ นี่แหละ โอเคค่ะคุณยายฟ้าขอเก็บภาพบรรยากาศไปแค่นี้เนาะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ได้